มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของเกษตร อินทรีย์นะครับ
ครับ
ตอนนี้เนื่องจากว่าผมนี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ปลูกข้าวเอง
อืม
ไม่ได้ปลูกผักเองก็ต้องอาศัยซื้อกินเอานะครับนั้นเห็นใครที่เขาทำผักแบบอินทรีย์ปลูกข้าวแบบอินทรีย์นี่ต้องสนับสนุนเป็นพิเศษและอยากให้ผู้ชมและทุกท่านเนี่ยช่วยกันสนับสนุนด้วย
ครับ อืม ครับ
ที่หนองบ่อครับอบตเขาเจ๋งครับ
อืม
ได้มีการนำร่องนะครับเป็นโครงการ
โอ้โฮ
ในโครงการเสริมศักยภาพด้านเกษตรอินทรีย์เพื่อความมั่นคงทางอาหารและปรับตัวของเนี่ยโครงการ อี ยู ของม.อุบลเนี่ยเขาก็ไปร่วมกับอบตครับ
ครับ
นะฮะเขามีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบไม่พลิกกลับไม่พลิกกลับกอง ไม่เสียเวลา
อืม
วิเป็นวิธีของวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งนะครับโดยมีอาจารย์บุญเทียมเลิศสุภวิทย์นภาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยเป็นวิทยากรให้ความรู้
ครับ ครับ
รองนายกอบตหนองบ่อครับนายจำนองส่งเสริมนะครับเปิดเผยว่าพื้นที่ของอบตหนองบ่อเป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับทางการทำเกษตรซึ่งที่นี่มีการทำนาได้ถึงสามรอบเลยนะครับ
โอ้โฮ
และเป็นรายได้หลักของชาวบ้านแต่ที่น่าตกใจคือใช้สารเคมีเยอะ
แน่ะ
ใช้ยาฆ่าหญ้าเพียบปุ๋ยเคมีเพียบก็จะส่งผลต่อดินและส่งผลต่อคุณนพพรส่งผลต่อคุณพานุด้วยนะครับ
ครับ
ทุกปีดินจะเสื่อมไปตลอดเวลาเลยครับต้องเพิ่มการใช้ปุ๋ยเคมีสองกระสอบไม่พอต้องสามกระสอบสี่กระสอบนะครับ
อา ครับ
และที่ตกใจคือผลผลิตที่เกษตรกร ใช้เนี่ยใส่ยาฆ่าหญ้าเยอะๆเนี่ยฮะไม่เอามากินเองหรอกครับจะขายครับ
ครับ เอาไปขาย
เอาไปขายถึงแม้ว่าผลผลิตที่ได้มากแต่เมื่อเทียบกับต้นทุนสูงก็ทำให้เกษตรกรยังยากจนลงอยู่อบตหนองบ่อครับจึงต้องการหาทางออกโดยการจัดการอบรมในครั้งนี้ครับซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีความรู้เรื่องประโยชน์ของปุ๋ยอินทรีย์และการผลิตโดยให้ผู้เข้าอบรมนั้นได้ลงมือทำจนสามารถทำได้จากนั้นจะให้แต่ละคนนั้นกลับไปทำปุ๋ยใช้เองครับและสร้างเครือข่ายในแต่ละชุมชนให้เพิ่มมากขึ้นลดต้นทุนการผลิตเพียบเลยนะครับ
เอาสปอร์ตต่อพยากรณ์ไหม? อืม นั่น
แล้วชีวิตก็ยังมีความปลอดภัยไม่มีสารพิษตกค้างอบตหนองบ่อจึงตั้งเป้าให้ตำให้ตำบลให้อบตหนองบ่อเนี่ยเป็นตำบลเกษตรอินทรีย์ต่อไปให้ได้ครับขอให้กำลังใจนะครับ
โอ้โฮ
ขอให้กำลังใจครับ
ครับ
ผู้เข้าอบรมคนหนึ่งนายชวนพิชชูชมนะครับบอกว่าชุมชนดิฉันเนี่ยมีเศษวัสดุเหลือใช้เยอะฟางข้าวหญ้าผักตบชวาดิฉันก็ไม่รู้จักการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องหลังจากอบรมแล้วดิฉันจะกลับไปทำที่บ้านเลยแล้วก็จะเผยแพร่ชุมชนใกล้เคียงต่อไป
อืม อืม ครับ
คุณชวนพิษฮะให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
นี่ไปเอาไอ้ผักตบชวาแถวแถวห้วยวังนองออกหน่อยฮะ
นั่นสิฮะเอามาทำปุ๋ยนะ
เยอะแยะเลย
ครับ
นะครับหรือใครไปอบรมให้ทางแถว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 ทางนู้นหน่อย
เออ มหาศาลเลย
อืม
ครับ